สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC น้องต้นข้าว สุปรียา นะ สวัสดีครับ FC ช่องทีธงธร ชาแนลนะครับเช้าวันนี้เช้าวันศุกร์ที่ สิบห้า นะเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับนี่แป๊บเดียวครับวันสุดวันสุดท้ายของสัปดาห์นี้แล้ว <laughs> สำหรับคนที่ทำงาน เออวันจันทร์แป๊บเดียวมาถึงวันศุกร์ละ นะครับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์ก็วันสุดท้ายของสัปดาห์ นะคนที่ทำงานประจำก็ต้องเร่งรีบแหละครับนะต้องเร่งเก็บงานให้เรียบร้อย นะเคลียร์งานนะครับเคลียร์งานให้ งานที่ตัวเองรับผิดชอบนะครับที่เราไปรับเงินเดือนของรัฐหรือรับเงินเดือนของเอกชนก็ตามนะเราต้องทำให้คุ้มค่า นะให้คุ้มกับที่เขาได้จ้างเรา <laughs> เออส่วนท่านที่ <coughs> ทำงานอิสระนะทำงานตัวเอง ทำงานอิสระหรือทำงานของตัวเองที่ทำธุรกิจตัวเองเนี่ยนะครับก็ขอให้ทำเต็มที่นะทุกวันมีราคา ทุกนาทีมีค่า ถ้าหากว่า เราจะมัวโอ้ยเดี๋ยวพักเดี๋ยวพักนะครับมันจะเสียนะครับเสียโอกาสเสียโอกาสในการแข่งขันนะ การทำงานก็คือการพักผ่อน นะถ้าหากว่าเราเราได้ทำงานสิ่งที่งานที่เราชอบนะ นะมันก็เป็นการพักผ่อนในตัวนั่นแหละนะครับฉะนั้นเราก็ไม่ต้องสนใจแล้วครับมันจะหยุดมันจะพักยังไงเราก็พักในขณะทำงาน ขอเพียงเราว่าเรามองงานให้มันเป็นงานนะมองงานให้มันเป็นงานแล้วเราก็จะมีความสุขกับการทำงาน แล้วก็สุขภาพจิตสุขภาพกายเราก็จะดีแต่ถ้าหากว่าทำงานด้วยการความหดหู่ ความทดท้อโอ้ยหนักจังทำไมยากจังอย่างเงี้ย <laughs> มันจะนำความทุกข์ในตัวเรา <laughs> ให้กำลังใจทุกท่านครับให้กำลังใจทุกท่านโดยเฉพาะ FC น้องต้นข้าว สุปรียา FC ช่องทีธงธร ชาแนลทุกท่านนะ ขอให้พวกเรามีพลังบวกทุกวัน <laughs> แล้วความสุขก็จะเป็นของเรา ชีวิตเรามันสั้นนักครับมันไม่ยาว ถ้าหากว่าเรารู้จักเก็บเกี่ยวตักตวงเอาความสุข ทำทุกเรื่องให้มันเป็นความสุขในช่วงเวลาที่เรามีเนี่ย นั่นแหละเขาเรียกว่าคนฉลาด ไปคิดดูที่คนโชคดีในโลกนี้นะครับมันมีสักกี่คนที่จะมีโอกาสเหมือนเรา มีโอกาสได้ฟังเพลงจากนักร้องที่เรารัก มีโอกาสได้ทำงานในสิ่งที่เราชอบ มีเวลาหัวเราะมีเวลาพูดคุยหยอกล้อกัน <coughs> ขอไปด้วย นะ ก็นี่แหละครับความโชคดี <coughs> นะมันเป็นเรื่องที่ นะพวกเราต้องนะต้องภูมิใจในตัวเอง อ่าพูดถึงเรื่องความสุขของ FC ช่องทีธงธร ชาแนลกับนะกับน้องต้นข้าว ความสุขที่เรามีนะครับที่เราได้จากที่เราติดตามน้องต้นข้าวสุปรียาเนี่ย นอกจากจะเป็นความสุขแล้วเนี่ยมันยังเป็นบทเรียนที่เราสามารถจะเก็บเก็บไปแล้วก็ นะให้พลังตัวเองแล้วก็ยังให้พลังกับคนอื่นได้ นะเพราะอะไรเพราะว่ามันมีหลายเรื่องราวนะครับที่ปรากฏอยู่ในสตอรี่ของน้องต้นข้าว ที่ปรากฏอยู่กับการเคลื่อนไหวการทำงานของน้องต้นข้าวเนี่ย มันได้ข้อคิดดีๆหลายเรื่อง นะมีข้อคิดดีๆหลายอย่าง สำคัญว่าในขณะที่เราฟังเพลงเราเห็นเด็กนักเรียนเห็นเด็กคนหนึ่ง มันได้อะไรล่ะครับในเรื่องในชีวิตนะที่เราติดตามชีวิตของน้องต้นข้าวเนี่ยมันได้หลายเรื่องนะ นะนอกจากความสุขที่มันได้โดยตรงเลยครับโดยตรงก็คือความสุขความสุนทรีที่เราได้จาก การแสดงออกการร้องเพลงของน้องต้นข้าวเนี่ยการแสดงออกของน้องต้นข้าวมันยังมีผลมันมีเรื่องดีๆลึกๆนะในสตอรี่ของน้องต้นข้าวในการแสดงออกของน้องต้นข้าวการแสดงความคิดนะความเห็น นะมันเป็นมันมีประโยชน์ที่เราสามารถที่จะโอ้มันเป็นบทเรียนมันเป็นข้อคิดเตือนสติ นะทำให้เราได้ข้อคิดหลายเรื่องหนึ่งยกตัวอย่างเช่น การต่อสู้ชีวิตนะโดยไม่เอาปม ไม่สร้างปมด้อยให้ตัวเอง สังเกตดูไหมถ้าตั้งถ้าเราสังเกตดูนะครับตั้งแต่เราติดตามน้องต้นข้าวมาน้องต้นข้าวเนี่ย ไม่เคยไม่เคยบ่นไม่เคยพูดถึงปมด้อยเลย ถ้าคนมองโลกในแง่ลบก็จะมองเห็นปมด้อยตัวเองว่าเป็นตัวเองอ่ะไม่มีและไม่ได้มีโอกาสได้อยู่กับพ่อกับแม่เป็นปมด้อยไหม เป็นปมด้อย นะตัวเองเนี่ยอยู่กับย่าสองคน อยู่กับย่าสองคนอยู่บ้านเช่า เป็นปมด้อยไหม เป็นปมด้อยถ้าคนที่มองแบบมือในมุมลบ แต่น้องต้นข้าวกลับมองเป็น เป็นมุมบวกเป็นการพลังไม่ได้พูดถึงเรื่องปมด้อยเลยไม่ได้พูดถึงว่าความเป็นอยู่ที่เกิดมาได้ไม่ได้อยู่พ่อแม่ไม่ได้เลี้ยงย่าเลี้ยงเนี่ย ไม่ได้พูดถึงว่าเป็นปมด้อยเลยน้องกลับพูดถึงกับเป็นเรื่องที่โอ้โหเป็นความสุขเป็นพลัง น่ามองเรื่องเนี่ยเรื่องปมด้อยที่คนทั่วไปมองเป็นปมด้อยแต่น้องเป็นมองเป็นน่าเป็นพลังบวก น่าเนี่ยมันเป็นข้อคิด มันเกิดประโยชน์เพราะอะไรเพราะถ้าหากน้องไปมองจุดเนี้ยเป็นปมด้อยเมื่อไหร่น้องจะไม่มีโอกาสยืนอยู่บนเวทีเหมือนทุกวันเนี้ย นะน้องจะไม่มี fc ทั่วประเทศไม่มี fc ทั่วโลกไม่มี fc ทั่วทุกเพศทุกวัยเหมือนทุกวันนี้ น้องก็จะต้องโอ้ต้องโอ้โหชีวิตเราเนี่ยไปไหนไม่ได้เป็นปมด้อยคุยกับเพื่อนก็ไม่ได้ จะทำอะไรก็กลัวคนอื่นก็จะว่าอย่างโน้นอย่างนี้ใช่ไหมนั่นเลย แต่น้องพลิกออกมาเป็นพลังบวกนะมองเห็นช่องทางในการสร้างอนาคต มีความเห็นตัวเองเห็นความสามารถความถนัดตัวเองตั้งแต่เด็กมันเป็นพรสวรรค์ บวกกับพรแสวงบวกกับการมองโลกในแง่บวก ทำให้น้องได้โอกาส นะฝึกร้องฝึกรำกล้าแสดงออกใช้ความสามารถของตัวเอง นะลองผิดลองถูกด้วยความมานะพยายามดิ้นรนต่อสู้จนกระทั่งถึงวันนี้ น้องประสบความสำเร็จเกิดจากพลังบวกครับ มองโลกในแง่ดี เป็นบทเรียนให้พวกเราได้คิดนะคนมีอายุหลายคนนี่ยังมองไม่ได้นะ ยังมองว่าตัวเองนี่เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ขาดโอกาสโอ้ยใช่สิเขามีโอกาสใช่สิเขาพร้อมนั่นมันเป็นมองโลกในแง่ลบ เราลองใช้บทเรียนของน้องต้นข้าวมาลองใช้ดูสิ ทุกอย่างเป็นโอกาส ทุกอย่างสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยอย่าไปจ่อมจมอยู่กับมันเราต้องมีโอกาสเราต้องใช้ความสามารถของตัวเองมองหาความสามารถของตัวเองให้ได้ นะหลายคนอาจจะมองไม่เห็นด้วยแต่ถึงวันเนี้ยอ่ายังไม่รู้เลยว่าตัวเองมีความสามารถอะไร <laughs> เป็นตัวอย่างนะมองโลกในแง่บวก ข้อที่สองเลยครับ น้อง ไม่ลืมสิ่งที่ทำให้น้องได้โอกาส จากใครจากอะไรก็ตาม พูดง่ายๆก็คือน้องไม่เป็นคน อกตัญญู น้องมีความกตัญญูฝังอยู่ในสายเลือดและจิตวิญญาณสังเกตดูจากไหนครับ จากการแสดงออกจากการพูด นี่น้องไม่ลืมนะครับเขาเรียกว่าเป็นคนมีความกตัญญู น่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ไงน่านี่เป็นตัวอย่างที่ดีเลย ถ้าใครที่เคยให้คุณประโยชน์กับเราให้โอกาสกับเราอะไรก็ตามที่มันให้สิ่งดีๆกับเราเราต้องไม่ประมาทเราต้องไม่ลืมคุณเห็นไหมสิ่งเนี้ยน้องต้นข้าวเขามี น่าทำให้คนที่เห็นมันก็เกิดพลังดึงดูด มีความชื่นชมโอ้เด็กคนนี้คนดีนี่แหละครับคือสัญลักษณ์ความดีที่มันมีประโยชน์จริงๆเนี่ยข้อที่สอง น้องไม่ลืมผู้มีพระคุณ สิ่งที่สามที่ได้ลึกๆเลยครับ น้องต้นข้าวมีความไม่หยุดอยู่กับที่ไม่ประมาท น้องพยายามพัฒนานะครับเนี่ยเขาเรียกว่าพัฒนาต่อยอดอยู่เสมอ น้องต่อยอดได้ตลอดเลยนะครับเป็นนักเรียนร้องเพลง นะเปิดหมวกเสร็จแล้วก็ขยับขึ้นมามาประกวด มาประกวดเสร็จมีโอกาสน้องก็มาขึ้นเวทีเป็นนักร้องรับเชิญ ราคาเดี๋ยวนี้น้องเป็นเจ้าของนะ พูดง่ายๆถ้างานไหนถ้าน้องไปน้องก็มีโอกาสเป็นเป็นนางเอกอะนะเป็นตัวเอก เขาเรียกว่าพัฒนาเรื่อยๆพัฒนาตัวเองเรื่อยๆ นะพบกับพ่อกับแม่ตอนแรกก็จะเห็นนะน้องต้นข้าวไม่กล้าทักทายไม่กล้า entertain เท่าไหร่ระยะหลังๆเห็นไหมครับน้องพัฒนาหยอก พูดคุยหยอกล้อนะไม่ไม่ไม่ทิ้งสิ่งที่อยู่รอบข้างน้องให้ว้าเหวหรือด้อยค่าเลย นะให้ไม่มีไม่ปล่อยให้ใครอยู่ข้างหลังนะพูดง่ายๆ พิธีกรน้องก็ให้เกียรตินัก ครูบาอาจารย์ที่เป็นนักดนตรีน้องก็ให้เกียรติ นะ ทีมงานที่อยู่เบื้องหลังน้องให้เกียรติน้องพูดถึงอยู่เสมอเจ้าภาพ FC น้องพูดถึงสังเกตดูไหม น้องไม่ปล่อยให้ใครดูเหมือนว่าตัวเองด้อยค่าเลย แม้แต่ FC ที่อยู่ในทางโลกโซเชียลน้องยังไม่ปล่อยให้ด้อยค่าให้ด้อยค่าเลย น่าขอไปเนี่ยมันเป็นเป็นสิ่งที่พวกเราได้ ได้ตัวอย่างจากเด็กคนเนี้ยเยอะเลย นะเยอะมาก เยอะจริงๆและสิ่งหนึ่งที่มองข้ามไม่ได้ เด็กคนเนี้ยน้องต้นข้าวสุปรียาตาอุดมคนเนี้ย มีวิสัยทัศน์มีทักษะในการโต้ตอบ มันเป็นพรสวรรค์ที่น้องเติมด้วยพรแสวงมันเป็นพลังบวกที่เพิ่มเพิ่มทวีคูณ น้องมีทักษะในการโต้ตอบในการพูดคุยการแสดงวิสัยทัศน์เนี่ย มันสุดยอดจริงๆ เกิดจากอะไรครับ รู้ไหมว่าเกิดจากอะไรเกิดจากพลังบวกที่มันมีในจิตวิญญาณของน้อง นะมองโลกในแง่บวกเวลาพูดออกมาทุกอย่างเนี่ย มันจึงเป็นพลังบวก ไม่ต้องเสแสร้งไม่ต้องไปเรียนที่ไหนมันออกมาจากความรู้สึกมันจึงเป็นพลังมันเป็นคำตอบที่โดนใจพ่อพ่อแม่แม่แฟนเพลงทุกคนเลย <laughs> เออมันเป็นมันเป็นโอ้ผมว่าเด็กคนนี้มหัศจรรย์ น่าสมแล้วครับที่ น่าหลายๆคนนะครับแม้แต่ผมนี่ผมเรียกว่าเทพธิดาลูกทุ่งตัวน้อยน่าดาวฤกษ์ที่มีแสงในตัว น่าผมก็จะเป็นดาวจรัสแสงในวงการลูกทุ่งอีกนานครับเป็นไอดอลของเด็กได้หลายคน นะเป็นไอดอลของผู้คนผู้สูงอายุหลายๆคนแม้แต่ผมด้วย <laughs> ก็สำหรับวันนี้เราเอาแค่นี้ก่อนกันแล้วกันนะครับคลิปหน้าเราค่อยคุยกันใหม่ เพราะว่าถ้าคุยกับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องน้องต้นข้าวเนี่ยมันโอ้คุยได้ยาวครับ คุยได้ยาวจริงๆ <coughs> เนี่ยถ้าเนี่ยสักวันนะผมจะไลฟ์สดเรื่องน้องต้นข้าวแต่ยังไม่ถึงเวลาเดี๋ยว <laughs> เอาคลิปก่อนกันแล้วกันสำหรับวันนี้นะครับ นะก็สุดท้ายนี้ใครขอขอบคุณทุกคนนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ นะก็ไม่ข้ามโฆษณานะครับขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจน้องต้นข้าวนะครับส่งเสริมน้องต้นข้าวให้โอกาสคนดีๆนะได้มีโอกาสนะครับขอบคุณทุกคนครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ